โอ้โห
Bad boy ไง bad boy
ส่งยังแบดอ้าปากด้วยเหรอ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้าเร็วเต็มตัว เอ้าปู เอาเร็วๆจะจบแล้วนะเร็วๆเอ้าร้องยังไงร้องยังไงร้องยังไง เอออ้าปากด้วยดิอ้าปากด้วยยังไงยังไงยังไงเร็วๆปากไม่ขมิบเลย ปากหนูไม่เห็นร้องเลยเอ้า เออเออเร็วเร็วจะจบแล้วเร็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 วเออ เอาเอาเต้นด้วยเต้นด้วย
ไอริน
อย่าไปแลบลิ้นเลย
เออแบ๊บโอ้ยใช่ไหมโอ้โหนะนะนะเออยกขาด้วยได้หนูว่ายกขาเลยเหมือนพี่เขาเลย เออ
ไปแลบลิ้น
นะนะนะเออมือด้วย เออ มือด้วย เออ อย่างนี้สิ เออ ขาด้วย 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 เออ เออ เยี่ยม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  เออ เดี๋ยวให้รางวัล เดี๋ยวให้รางวัลเลย เอาลูกโป่งไปหนึ่งใบค่ะเออเยี่ยม เออ เห็นไหม
ลอง
เออ จบแล้วเห็นไหมเออ เยี่ยม โอ้โห